มาแล้วสวัสดีทุกคน สวัสดี5คนจ้า มาแล้ว <coughs> มาไลฟ์สดแล้ว สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอคนก่อน 11 คนเองบอก กดแชร์ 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 อยากได้กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวรอคนก่อนนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงสบายดีไหม หายไปไหนมาทุกคนช่วยแชร์หน่อย 19 คนละ วันนี้ไม่หนาวมากเนาะ วันนี้ไม่หนาวไม่อะไรมาก สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอคนก่อนปออาจจะแบบ 23 คนเอง บ่ได้เด้ครับ ถ้าไม่แชร์ก็คือไม่ได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ 25 คนแล้ว ปออาจจะมาดึกๆเนาะ รัดท้าไหม เอาไหมรัดท้าน่ะ เลขน่ะ เลข อยากได้ไหม สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอคนก่อน ทุกคนช่วยแชร์หน่อย ปอขอแค่คนละ1แชร์พอ เราไม่ต้องแชร์เยอะ เราขอแค่1แชร์นะคะ อยากได้ FC เดิมหรือว่าอะไรก็ตาม ทุกคนอย่าลืมนะ เขาเรียกว่าอะไร อะไรนะ ลิงก์ที่ อหย่างมันมีการโฆษณาเกิดขึ้นนะคะ อย่าไปหลงเชื่อเด้อ ตามหาอยู่ใช่ไหม <laughs> สวัสดีคุณแม่ค่ะ สวัสดีทุกคนเลย อีหยังหนีมาสั่น สวยคนสวยนะแม่ ป้าผมทั้งหนาขึ้นยาวค่ะใช่ปะสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอคนก่อน 55 คนละ สิมีคนขับมาเบิ่งบ่เด้อ 54 คน 57 คน ทุกพยายาม กดอหย่างก็ว่า กดหัวใจ กดหัวใจ กดอะไรให้ด้วย เดี๋ยวมันก็จะแบบว่าขึ้นมา หรือว่าเฮาเด็ก เฮาได้เด็กโพดบ่หรือจังได แชร์แล้วค่ะว่าซั่น ทุกคนหายไปนานเนาะ หายไปนาน พยายามกดหัวใจกดอะไร เดี๋ยวมันก็จะมองเห็นเองนะคะ อยู่ในเครื่องไลฟ์มันอันนั้นเนาะ มันพึ่งบึ้งเนาะ อ๋อ หนีไปหาทำหน้าที่เจ้าของฝุ่น จึงมากด <coughs> กดอาร์ตกดอย่างอยู่นี่ วุ่น51ติดตาม เห็นบอกกดแชร์กดแชร์กดแชร์ได้เลขตัวใดงวดนี้ <laughs> ไม่เจอสนานเลยเห็นบอก นั่นเห็นบอกพยายามนะพยายามกดไลค์นะกดไลค์กดหัวใจพยายามเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองดอก แต่ว่าปอก็มาเป็นงวดๆนะ <laughs> มาเป็นงวดๆไลฟ์สดบอกกัน เดี๋ยวซื้อวันนี้ไม่ได้หนาวมากนะคะก็สามารถที่จะไลฟ์ได้นั่นนู่นนี่ได้ทุกคนพยายามแบบว่า กดไลค์กดอย่างไรเด้อ กดไลค์กดอะไร59 63คนละ พยายามกดแชร์กดอะไรทุกคนได้เลขตัวไหนงวดนี้ ซื้อเลขตัวไหนปอแต่ว่าของปอก็ซื้อแล้วนะ ปอซื้อทางลอตเตอรี่ทางอะไรแต่ว่าปอน่ะบอกคนอยู่นะคะบอกคนแบบว่า เขาเอิ้นว่าอย่างว่า บอกคน ต่อพ่อใหญ่บ้านหมู่6คือต่อ คืออันข้าเจ้าว่า เอาคือได้ยินข่าวว่าอัน สีลงอันพ่อใหญ่บ้านหมู่6บอกพะนะ ยาย กระแสบอเจ้าบา ใช่ไหมคะหนาวมากโอ้ยอยู่อันอุดร อยู่นี่นะทุกคนเอ้ยแบบ หนาว2-3 มือ4 มือขึ้นหลังเลยหนาวแบบหนาวปอด หนาวค่ะอีดี80คน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หายไปนานเลยเนาะหายไปนานอีหลีละ แต่ลูกเพจคนเดิมๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังจำกันได้อยู่เหมือนเดิม เนาะ คือบานล่ะ83สิฮอด100คนบ่ <laughs> ปอมาบอกอันนั้นเฉยๆมาบอกซื่อๆดอกมาบอกอันนั้นเฉยๆมาบอกคือพ่อกับม่างสินะทุกคน บอกคือพ่อกับบ่ม่างสินะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยทุกๆคนด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขหลายๆนะคะอะไรที่ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ทั้งหนาปวดเย้าๆเนาะเอาข้างเดียวดีกว่ามันดูโอเคกว่า ก็มาบอกเลขเป็นครั้งครั้งข่าวๆไปเนาะแต่ว่าปออาจจะไม่ได้โพสต์นะ ไม่มีลิงก์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะคะก็ มาบอกมานั่นซื้อๆนะคะ ทุกคนซื้อเลขตัวไหนพิมพ์มาให้ปอดูหน่อย ซื้อเลขตัวใดเนี่ย กากงวดย่ามถือกระถือค่ะ ของปอก็งวดที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยปอถูกอยู่หกงวด ปอถูกอยู่6 งวด อ๋อบ้านดุงใช่ไหมคะอ๋อ อยู่บ้านดุงใช่ไหมของปออยู่เนี่ยค่ะอยู่ทางไปหนองบัวลำพู นะคะซื้อเลขตัวไหนกันบ้าง ให้ไปใส่มาจ้าว่าสันอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่บ้านเท่านี่ล่ะ นู่นนั่นนี่อยู่บ้านเท่านี่นะคะก็แก๊กแก๊กอยู่บ้านเท่านี่ล่ะ นะคะเดี๋ยว รอคนก่อนไหมรอคนก่อน ทุกคนซื้อเลขตัวไหนก็พิมพ์ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ ปอกาจา110คนเนาะ110คนก็ถือว่าเยอะอยู่เดียว ปอกาจา ให้ เป็นเลข3โตคู่หนึ่ง เลข2โต2คู่ อยากได้บอยอยากได้กดแชร์ ไปอย่างว่า โอ้ดูดีเป็นบออาจจะเป็นนั่นมากกว่าอาจจะเป็นฟิลเตอร์ ก็ยังคือเก่าอ่ะล่ะแม่บ่ได้ดูดีขึ้นดอกแต่ว่าก็ยังคือเก่าล่ะค่ะ เทิงรักษาสิวรักษา13ใช่ไหม13ปอดเสียบลิ้นเด้อพี่น้องนะเนี่ย อะไรเบาแบบนี้เรื่องสิแม่ เว้าเป็นแบบ นั่นนี่นู่นเนี่ยจักหน่อย39กับ50ใช่ไหมคะ มาแล้วจ้าว่าจันกดแช่เฮากดแช่ น้องปอได้ตัวใด น้องปอให้ตัวใดจ้า ตกใจป่าบอสันบอจ้าบอตกใจ น้อง โอ้ยบ่มีกลุ่มเด้อค่ะบ่มีกลุ่ม บ่มีกลุ่ม03กับ06กันบ่705กับ3230นั่นบ่กดติดตามตรงไหนว่าสั่น77ค่ะน้องปอ แม่นบ่ค่ะ กดติดตามเข้าไปในเพจแล้วไปกดติดตามค่ะ หรือว่าทุกคนจะกดติดตาม TikTok กดติดตามเอา TikTok ไหม TikTok ปอกกับบ่ค่อยได้ไล่นี่ <coughs> TikTok มันบ่ค่อยได้เบามันเบาเรื่องเลขบ่ค่อยได้ หรือว่า เอาอยู่ในนี้แหละหายไปไหนมาว่าฉันไม่ขึ้นใช่ไหม กดแชร์กดแชร์หลายๆกดแชร์หลายๆ100 กว่าคน วันนี้เราเหงาเราก็รีบมาบอก ทุกคนจดเอาเด้อ ปอก็ซื้อเลข3ตัวอยู่ค่ะงวดนี้ซื้อเลข3ตัว แต่ปีนี้ปอว่าเลขก็ยังวนเวียนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะไม่ไปไหนหรอกก็จะอยู่แบบนี้เหมือนเดิม เลขที่ปอซื้อเลข3ตัวคือทุกคนจดเอานะแล้วก็พิมพ์ขึ้นมาก็ได้ นะคะ พิมพ์ขึ้นมาคือ เลข 619 619แล้วก็1991เลขดังมา16เลขดัง เคยได้903มันบอกค่ะโอ้ย903ตั้งแต่2 ปีขึ้นหลัง <laughs> แต่ว่ารอบนั้นพอได้2 ล้าน พอถูก2 ล้านงวดนั้นน่ะ งวดนี้เลขหยังวะสันงวดนี้อยากได้คืออยากได้แบบว่า งวดนี้เลข3 ตัวเดี๋ยวซื้อทุกคนซื้อติดไว้หน่อย เลข096ใช่ไหม619หรือ691ก็ได้นะคะปอไม่แน่ใจระหว่าง91หรือ6ปอไม่แน่ใจระหว่าง91หรือ19ซื้อซ้ำนั่นล่ะ ซื้อเท่านั้นแหละ แล้วก็เลข2 ตัวก็ซื้อ91 19แล้วก็63 36 63 36เน้นล่าง ซื้อบนล่าง แต่ เน้นล่าง91 19เน้นบน ซื้อบนล่าง แต่เราก็เน้นเอาก็ได้นะคะเราเน้นเอาก็ได้มันถึงจะไม่ ได้แบบว่า บ่ได้เปลืองหลาย เลขกับซื้อซ้ำนั่นล่ะค่ะ มักกับซื้อซ้ำนั่นล่ะจบ เนาะ ชอบก็ซื้อแค่นั้นแหละ แต่ปอก็ซื้อแค่นั้นจริงๆนะคะ63กับ19เลข2 ตัวนะ ซื้อ2 คู่แค่นั้นแหละชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านโหลด นะคะ หายไปไหนมาอยู่นี่แหละค่ะอยู่บ้านนี่แหละค่ะยังเนี่ย งวดนี้ให้ปังๆอย่าลืมปอเดอร์แต่ว่าปอไม่ได้โพสต์หรอก นะคะก็ ถ้าใครแบบว่าจำในตัวเลขของปอได้ก็สามารถที่จะ inbox มาเว้ยน้องปอรู้พี่ถึงเลขนะสิก็ได้น้องปอก็ยังดูแลเพจอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะคะยังดูแลเพจยังอะไรเหมือนเดิมแต่ว่าเราแค่ไม่ได้ไลฟ์สดให้ทุกคนดูแค่นั้นเอง นะคะก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ทันหายไปนานเลย3 ตัว619ค่ะ619เลข2 ตัวก็ทุกคนพิมพ์มาก็ได้เดี๋ยวปอปักหมุดให้619 619 9119แล้วก็6336ปอซื้อแค่นี้แหละ อยากได้อีกก็คอมเมนต์มาก็ได้หมายถึงว่า เดี๋ยวถ้างวดนี้ถูก เดี๋ยวปอจะมาไลฟ์สดอีกแต่ว่าถ้าไม่ถูกก็บางงวดก็อาจจะมาบางงวดก็ไม่มาละค่ะ <laughs> คิดถึงทุกคนอยู่ก็ติดตามเหมือนเดิมนะอย่าเพิ่งหายไปไหนก็อยากให้ทุกคนยังติดตามเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย พอได้มาไลฟ์สดหรือว่าพอได้แบบ ที่ถึงกันงวดนี้ขอให้เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ปังๆเลยเลข3ตัวต้องเข่านะคะ เจ้าเหมือนที่ปอบอกในทุกๆครั้งนะคะเหมือนที่ปอบอกในทุกๆครั้งว่า เจ้าที่บ้านของปอดีดีนะคะดีเพิ่นให้สุขให้ลาภทุกปีค่ะปีที่แล้วเนี่ยปอได้เงินประมาณล้านนิดๆได้เงินจากการเล่นหวยนะคะได้เงินล้านนิดๆนะคะเพราะว่าปอถูกรอบแรก100,000รอบสอง6รอบสอง600,000รอบสาม50,000รอบสี่100,000รอบห้าถูก50,000มั้งคะ รอบห้าถูก50,000รอบวันที่16คือรอบสุดท้ายนี่ปอถูก400,000ปอถูก400,000กับอีกลอตเตอรี่อีก4ใบ เน้นเอาเด้อเน้นเอา นะคะ ส่วนเลข3ตัวก็ใครชอบตัวไหนก็สลับปรับเปลี่ยนก็ได้ สลับปรับเปลี่ยนก็ได้ก็ค่อยว่ากัน <laughs> คิดถึงใช่ไหม ไลฟ์ทุกงวดเลยนะคะ <laughs> อยากได้บอก อยากได้แต่รัฐบาลใช่ไหม บ้านเลขที่ใช่ไหม303แต่ว่าช่วงนี้ปอไม่ได้ไม่ค่อยฝันถึงเขาเรียกว่าอะไร ถึงบ้านเลขที่หรอกค่ะ ตามค่ะลองดูก็ได้นะแต่ปอไม่ได้โพสต์ให้นะทุกคนก็จดจำเอาจดไว้เอาว่าอันนี้เลขปอเลขอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงใจค่ะว่า519ใช่ไหม แต่ปอว่าเลขมัน ในส่วนตัวปอนะปอคิดว่าเลข16มันดัง ปอว่าเลข16มันดังแต่ว่า เนี่ยปอวิเคราะห์แบบนี้ไหมปอจะพยายามจับใส่กันวิเคราะห์แบบนี้ฮะเพราะว่ามันจะโอเคเหมือนทุกงวดนะคะปอก็วิเคราะห์แบบเนี้ย วิเคราะห์แบบนี้บางงวดก็เข้าตรงๆเลยบางงวดก็ กัดไปแจมเดี๋ยวงวดที่แล้วปอให้9ปอซื้อ91งวดที่แล้วนะปอซื้อ91กับ53แต่มันออก90เนาะ งวดที่แล้วนะ ลองซื้อดูก็ได้ค่ะเลขลองซื้อดูก็ได้ ใครที่ชอบเล่นหวยก็จะรู้อยู่แล้วว่าปอเป็นคนซื้อเลขปอเป็นคนซื้อเลขไม่เยอะไม่หลายบ่หลายตัว งวดถือก็ถืองวดบ่ถือก็คือบ่ถือหนูจะบอกแบบนั้น เสมอนะคะไม่ต้อง คิดถึงใช่ไหมคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงทุกคนเหมือนเดิม นะคะเราแค่ปอแค่ไม่ได้มาไลฟ์สดแล้วแค่นั้นเอง แต่ก็ยังมีเพจมีอะไรอยู่คิดถึงก็ทักเข้ามาในเพจก็ได้น้องปอพี่คิดถึงเด้อพูดกันในแชทก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไร <laughs> คิดถึงคิดถึงค่ะคิดถึงคือเกา <laughs> นะคะ เอาตามนี้เดี๋ยวปอจะลงไลฟ์แล้วนะ มันดึกแล้วนะคะพรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้ไปทำงานหรือว่าจะได้ไปทำอะไรภารกิจของทุกคนเนาะ หนาวรวยๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะไปละ สวัสดีค่ะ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 บ๊ายบาย